สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนลนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าของ crossover นะครับ ซึ่งมีพี่น้องได้สอบถามกันเข้ามาหลายนะครับ หลังจากที่กับผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ EQ ไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าหลายเดือนแล้วนะครับที่เฮ็ดไปนะครับ ก็มีพี่น้องได้สอบถามกันเข้ามาหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเรื่องเล่าเกี่ยวกับการ ตัดคอร์ดนะครับ การตัดย่านเสียงของ crossover นะครับ สำหรับการบรรยายในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆก็แล้วกันนะครับ อาจจะบ่ละเอียดนะครับ ก็ตามความเข้าใจของกับผมก็แล้วกันเนาะพี่น้องนะครับกัน ผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ เพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พี่น้อง เครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้ามือใหม่ ที่กำลัง หัดเล่นก็แล้วกันเนาะพี่น้อง สำหรับ ตัวคอร์ดนะครับ ที่กับผม ใส่นะครับก็เป็นคอร์ด3ทางนะครับ ก็มีอยู่ นำกัน2 channel นะครับก็มี channel A กับ channel B นะครับซึ่งคอร์ดทุกตัวนะครับบ่ว่าจะเป็น บริษัทใดนะครับ หรือว่าเป็นห้างร้านใดนะครับ เป็นคอร์ด ที่2ทางหรือ3ทางก็แล้วแต่นะครับ หน้าตาก็จะคือกันนะครับ มีตัวปรับคือกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ผมก็จะมา พาพี่น้องทำความรู้จักกับคอร์ดกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัว ปรับนะครับในตัวคอร์ดนะครับก็มี บ่หลายนะครับ ก็มีอยู่6ตัวนะครับสำหรับคอร์ด3ทางนะครับ ก็มี gain input นะครับ มีตัวปรับย่านเสียง low เสียง mid นะครับ ตัวปรับย่านเสียง mid เสียง high นะครับ ตัวนี้เป็น gain low output นะครับนี่เป็น gain mid output นะครับ แล้วก็ gain high output นะครับ ซึ่ง มีอยู่ร่วมกัน6ตัวนะครับหลักๆนะครับของคอร์ด3ทาง ผมก็จะแนะนำการตัดคอร์ด3ทางก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นการตัดแบบ2ทางนะครับ ซึ่งปุ่มปรับนะครับจะอยู่ทางด้านหลังเครื่องนะครับ ซึ่งกับผมก็เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้เบิ่งนะครับกับไปถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับ เพราะว่า ใส่แลกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็ถ่ายยากนะครับ สำหรับ gain output นะครับ เมื่อเข้าไปใช้งานเนาะพี่น้องเข้ากะ เอาหมุนปรับขึ้นมาที่ ไว้ที่0 dB นะครับนะครับ เอาไว้ที่0 dB นะครับ สำหรับ การปรับ นะครับใน ครั้งแรกนะครับการปรับในตอนแรกๆเลยนะครับเฮากะ เอาปรับเสียงแหลมก่อนนะครับ ปรับเสียงแหลมกับ ย่านเสียงกลางก่อนนะครับสำหรับเข้าการเรียน3ทางนะครับ เฮากะ หมุนเกณฑ์นะครับของ ย่านเสียง ให้นะครับ ไว้ที่0 dB เนาะพี่น้อง ย่านเสียงโลกะ คือกันนะครับ ไว้ที่0 dB นะครับ มานี่ ตัวปรับย่านเสียงโลเสียงไฮนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันก็เขียนบอกกำกับไว้แล้วอยู่แล้วนะครับ เฮากะ หมุนไว้ที่เกณฑ์ มาตรฐานก่อนนะครับคือ 2.4K นะครับ ประมาณ 2.4K นะครับ คือ เกณฑ์ตัวนี้นะครับมันก็แยกออกเป็น2เสียงนะครับก็ มาฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นย่านเสียงกลางนะครับ มาทางขวามือก็จะเป็น ย่านเสียงแหลมนะครับ พี่น้องก็ หมุนปรับหาเบิ้งนะครับ พี่น้องก็หมุนปรับหาเบิ้งนะครับคันพี่น้องหมุนมาทาง ซ้ายมือหลายนะครับมันก็จะมีเสียง กลางนะครับเข้าสู่ ตัวย่านเสียงไห้เฮาหลายนะครับเข้าสู่เสียงแหลมเฮาหลายว่าง่ายๆนะครับ เฮาก็ ว่าง่ายๆคือ ให้พี่น้องหมุนมาทางขวามือนะครับหมุนปรับมาทางขวามือนะครับคันพี่น้องสิปรับหาเสียง ไห้นะครับให้หมุนมาทางขวามือนะครับ มันก็ จะอยู่ประมาณ 3.5K นะครับตามที่ผมปรับแบบ3ทางนะครับ กลางก็ จะมีเสียง แหลมนิดๆนะครับเสียงแหลมก็ จะบ่ใครมีเสียงกลางเข้าไปปนนะครับใน ช่วงประมาณนี้นะครับถือว่าน้ำเสียงจะดีพอสมควรนะครับ ต่อไปก็เป็นการปรับ นะครับย่านเสียง low mid นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่ จะเป็นตัวแยกเสียงระหว่างเสียง กลางกับเสียงเบสนะครับ คือ เบสก็จะอยู่ทางซ้ายมือคือเก่านะครับจะอยู่มาทางซ้ายมือกลางก็จะมาทางขวามือนะครับของ ตัวปรับคอร์ดนะครับ คือ เฮาก็หมุนไว้ที่240ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน gain low output นะครับก็หมุนมาไว้ที่0 dB นะครับหรือว่าพี่น้องสิมาที่6ก็ได้นะบวก6ก็ได้นะครับ มาที่นี่พี่น้องกะ ฟังย่านเสียง low เบิ่งนะครับ พี่น้องกะหมุน gain พวกนี้ปรับลง นะครับ พวกเสียงกลางพวก เสียงแหลมเสียงแหลมนะครับเอาลงไว้นะครับ เพื่อเขาจะฟังแค่เสียงย่านเสียง low นะครับ พี่น้องกะหมุนปรับเบิ่งนะครับ คันเฮาหมุนมาพี่หลายนะครับหมุนมาทางขวามือหลาย ย่านเสียง low เฮาก็จะมีเสียงกลางเข้าไปปนนะครับ ถ้าพี่น้องหมุน ตัวนี้มาทางซ้ายมือหลายนะครับ ย่านเสียงกลางเฮาก็จะมี low เข้าไปปนหลายนะครับ ซึ่งในการตัดย่านเสียง low นะครับก็ ผมก็ปรับไว้ที่140นะครับนี่นะครับประมาณ140น้ำเสียงก็ ถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตู้ที่ผมใส่ก็เป็นผีเสื้อกระแทกหลังนะครับ พี่น้องใส่ตู้แบบใดนั่นก็ แล้วแต่สูตรของพี่น้องนะครับ ว่าน้ำเสียงจะเป็นจังไดนะครับกับ ผมก็ บ่ได้การันตีนะครับ ว่าจะอยู่ที่140คือจังของกับผมนะครับ บางสูตรก็อาจจะต่ำกว่านี้นะครับ บางสูตรคืออาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็เป็นอยู่นำสูตรตู้ลำโพงนำนะครับ ในการตัดย่านเสียง low นะครับ สำหรับ140นะครับก็จะได้ น้ำเสียงเบียดถือว่าโอเคนะครับ น้ำเสียงย่าน low นะครับ เสียง low ก็โอเคนะครับ เสียงกลางก็บ่มาปนนะครับ ส่วน จากนี้มานี่ก็เป็นย่านเสียงกลางนะครับก็ มี low เข้าไปปนนิดๆนะครับ น้ำเสียงก็ถือว่าโอเคกันนะครับ ประมาณนี้นะครับในการตัดนะครับ แล้วพี่น้องก็ หันพวก gain เสียงกลางเสียงแหลมพี่น้องขึ้นมานะครับ แล้วพี่น้องก็เปิดฟังลองเบิ่งนะครับ เป็นจังไดกะ สุดแท้แต่พี่น้องนะครับกันบ่ม่วนพี่น้องครับปรับหาได้นะครับ มันก็บ่ยากนะครับ เรื่องมื้อนี้ มันก็แล้วแต่ตู้ของพี่น้องคือกันนะครับ แต่ว่า สำหรับ3ทางนะครับ ของกับผมปรับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การตัดนะครับ ย่านเสียง low mid ก็จะอยู่ประมาณ140นะครับ เสียง mid high ก็อยู่ประมาณ 3.5K นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน channel ที่2นะครับกับพี่น้องก็เฮ็ดคือกันนะครับเฮ็ดแบบเดียวกันกับ channel ที่แรกนะครับ วันนี้ต่อไปเป็นการ ต่อแบบ2ทางนะครับ ต่อแบบ2ทางคือ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังเครื่องนั่นแหละครับ เป็นตัวปรับนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัว ปรับย่านเสียง mid high นะครับ จะบ่มีประโยชน์นะครับ หมุนปิดลงมาเลยนะครับ gain mid output กับบ่มีประโยชน์ตัวนี้นะครับ ถ้าพี่น้องเรียน2ทางนะครับ ปรับลงมาไปเลยนะครับ อาจจะเหลือตัวที่ใช้งานก็คือมี ตัวตัดคอร์ดย่านเสียง low mid นะครับ Gain low output นะครับแล้วก็ gain high output นะครับจะได้ใส่แค่ เท่านี้นะครับแล้วก็ gain input เท่านั้นนะครับ ซึ่งการปรับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ140นะครับสำหรับ เลน2ทางนะครับ คือมาทางนี้นะครับก็จะเป็นของย่านเสียงกลางนะครับลงมานี่ก็เป็นย่านเสียง low นะครับ การปรับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ gain low output ก็จะอยู่0 dB นะครับ gain high output ก็อยู่0 dB นะครับปรับไว้นะครับ ทางนี้ก็คือกันนะครับ มันก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่ากับผมก็อาจจะบ่บรรยายบ่ละเอียดปานใดนะครับพี่น้องก็อาจจะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็กราบประทานอภัยก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ผมก็ บรรยายตามที่เข้าใจนะครับคือ มันก็ ความรู้มันบ่ตายตัวนะครับ แต่ละคนแต่ละคนก็เข้าใจไปคนละอย่างนะครับแต่ว่าการปรับการหยังก็ คือกันนะครับการปรับการหยังก็คือกันนะครับ อาจจะบ่แตกต่างกันหลายสำหรับคอร์ดนะครับ ส่วนที่ตัวที่จะแตกต่างกันหลายก็คือจะเป็นของ EQ นะครับตัวนี้นะครับ การปรับแต่ละช่องแต่ละช่องของ พี่น้องนะครับแต่ละท่านก็อาจจะบ่คือกันนะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นภาพที่ เป็น แบบที่ว่าสวยงามแน่หรือเป็นแบบที่สวยงามแน่นะครับก็แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับเพิ่นปรับใส่กับ ตู้ลำโพงเพิ่นนะครับ ส่วนการตัดคอร์ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะบ่ ได้ยุ่งยากอิหยังหลายนะครับ ให้พี่น้องจำง่ายๆนะครับคือคันเล่น2ทางนะครับ พี่น้องจะใส่แค่ low mid เท่านี้นะครับในการตัดเสียงนะครับ คันพี่น้องเล่น3ทางนะครับก็จะได้ใส่ ตัวปรับ low mid กับตัวปรับ mid high นะครับ2ตัวนะครับในการตัดเสียงนะครับนี่นะครับ คันเล่น3ทางนะครับได้ใส่2ตัวนะครับ คันเล่น2ทางได้ใส่ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องคิดภาพซะง่ายๆนะครับคือ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ EQ นะครับคล้ายๆกับ EQ ถ้าพี่น้องเอา2ตัวนี้มาเฮ็ดแบบต่อกันยาวๆนะครับมันก็จะได้แบบ EQ นะครับ คือตัวนี้นะครับก็จะประมาณ จาก45นะครับ มาหา ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่ ประมาณ960นะครับเพิ่นตัดมาฮอดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นคอร์ดที่ปรับย่านเสียง low เสียง mid นะครับ ส่วน ตัวที่ปรับย่านเสียง mid เสียง high นะครับเพิ่นก็จะ จาก450นะครับ ขึ้นมานะครับ จนฮอด แต่ละ 9.6K นะครับ สำหรับการตัวปรับของเพิ่นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ EQ นะครับ แต่ จะมาอยู่ใน EQ นี่ก็จะเป็นการปรับรายละเอียดของน้ำเสียงต่างๆนะครับ คล้ายกันอยู่นะครับ แต่การทำงานจะคนละแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับข้อมูลน้ำเสียงต่างๆนะครับ ตัวใดบ่ดีบ่ดีนั่นตัวใดเกินก็ลดตัวนั้นก็เพิ่มนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวภาพรวมในการตัดเสียงนะครับ คือจะตัดเสียง low ก็ไปเพราะ low นะครับ กลางก็ไปเพราะกลางสินะครับ เสียง high ก็ไปเพราะเสียง high นะครับ นี่หลักการง่ายๆนะครับของ EQ กับของคอร์ดนะครับ ที่ผมเข้าใจนะครับ พี่น้องบ่เข้าใจจังใดก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอบอกกันแล้วกันนะครับ ผมก็อาจจะบรรยายบ่ ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ผมก็บ่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญปานใดนะครับ แต่เอาตามความเข้าใจของกับผมนะครับมาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับกับบ่มีหยังหลาย ให้พี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนลอยู่ดีสำบายสู้ปู่สู้คน สวัสดีครับ